ที่ foodpanda เราให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณเสมอ โดยในการทำงานร่วมกัน เราสามารถป้องกันตัวเองและผู้อื่นจากการแพร่กระจายของไวรัส ตัวแทนไรเดอร์ของเราจะสาธิตวิธีการป้องกันให้ดูนะคะ คุณพร้อมหรือยังคะ ไปดูกันเลย การตรวจสอบความปลอดภัยเริ่มต้นที่บ้าน ก่อนออกจากบ้านควรตรวจสอบอุณหภูมิของคุณ และให้แน่ใจว่าอยู่ต่ำกว่า 37.5 องศาเซลเซียสอยู่เสมอ คุณกำลังรู้สึกเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไม่สบายหรือเปล่า ถ้าใช่ ควรเสนอเปลี่ยนกะการทำงานให้กับไรเดอร์คนอื่นๆ และรีบไปพบแพทย์ทันที ต่อไป ตรวจสอบอุปกรณ์ในการทำงานของคุณ ควรทำความสะอาดกระเป๋าส่งอาหารอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงเสื้อยืดแขนยาว ควรซักทุกวันหลังจากเลิกงาน และควรล้างมือด้วยเจลล้างมืออย่างสม่ำเสมอ ถ้าหากคุณไม่มีเจลล้างมือ ไรเดอร์สามารถไปรับที่ฮับได้นะคะ เพื่อป้องกันไวรัส ควรล้างมือด้วยสบู่หรือน้ำเปล่า หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกๆ ชั่วโมง ร้านอาหาร partner ของเรามีมาตรการความปลอดภัยของตัวเอง ที่ต้องการความร่วมมือจากพี่ๆไรเดอร์ รบกวนตรวจสอบอาหารให้แน่ใจว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ปิดถุงมิดชิด ก่อนนำส่งอาหารให้ลูกค้า เมื่อคุณส่งอาหารที่บ้านลูกค้า ควรรักษาระยะห่างระหว่างคุณกับลูกค้าขณะส่งอาหาร หลีกเลี่ยงการสัมผัสตา จมูก และปาก จะทำให้ไวรัสเข้าสู่ตัวคุณได้ อย่าลืมล้างมือก่อนส่งอาหารออเดอร์ถัดไปด้วยนะคะ ฆ่าเชื้อและทำความสะอาดกระเป๋าของคุณทุกวันด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และน้ำยาที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ และต้องทำให้กระเป๋าแห้งสนิทก่อนนำไปใช้ครั้งถัดไปด้วยนะคะ สุขภาพของคุณสำคัญที่สุดนะคะ